พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมวุฒิศิลป์นะตลาดบอลพันธ์นะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มบริษัทเพื่อนแท้แคปิตอลนะเพื่อนแท้แคปิตอลนะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดหรือ Pico Finance นะโดยเรานะครับอยู่ภายใต้กระทรวงการคลังนะเราเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ประมาณช่วงปี 59 คือช่วงนั้นรัฐบาลชุดก่อนนะครับเขามีนโยบายในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้ออกใบอนุญาตตัว Pico Finance ออกมา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยก็คือจะมีใบอนุญาต 2 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยจะอยู่ภายใต้ของธปทก็จะเป็นพวกจำนำทะเบียนรถนาโนไฟแนนซ์แล้วก็ของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นน้องเล็กเป็นใบอนุญาตของภายใต้กระทรวงการคลังภายใต้ใบอนุญาต Pico Finance ตัวใบอนุญาต Pico Finance เนี่ยก็จะมีจุดต่างกับตัวของนาโนข้อดีของตัวใบอนุญาต Pico Finance เราเนี่ยสามารถที่จะปล่อยได้ทั้งสินเชื่อทั้งมีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกันมีหลักประกันอย่างเช่นโฉนดที่ดินคู่มือรถตอนนี้ที่ไม่มีหลักประกันก็คือแบบปล่อยแบบไม่มีสลิปเงินเดือนก็คือสามารถปล่อยได้ซึ่งที่สำคัญก็คือว่าดอกเบี้ยของ Pico Finance เราสามารถเก็บดอกเบี้ยได้สูงกว่าของภายใต้ธปทเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยส่วนที่ต่ำกว่า 50,000 บาทแรกเนี่ยเราสามารถเก็บได้ ceiling เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 33 ถึง 36% แล้วก็ไอตัว 50,000 บาทครับถึง 100,000 บาทเก็บได้อยู่ที่ 28% ซึ่งจะสูงกว่าของภายใต้พวกจำนำทะเบียนรถที่เก็บได้ไม่เกิน 25% จริงๆของทางเราเนี่ยเราก็มองว่าการ operate เราส่วนหนึ่งเนี่ยทำให้ตัวช่วยขับเคลื่อนเรื่องของรายย่อยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าเราบางกลุ่มเนี่ยที่เข้าถึงพวกสถาบันการเงินไม่ได้พอเกิดเรื่องของตัวปัญหาเรื่องของ household debt เนี่ยแบงก์เนี่ยหยุดปล่อยกู้พอแบงก์หยุดปล่อยกู้ปุ๊บเนี่ยลูกค้าเราบางกลุ่มเนี่ยก่อนที่จะมาหาเราเนี่ยก็จะเดินไปหาตัว non-bank ก่อน non-bank อย่างเช่น non-bank ในตลาดต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ NPL ของตัวรถยนต์ทำให้ non-bank บางเจ้าเนี่ยก็คือหยุดปล่อยสินเชื่อเหมือนกันเราก็เลยมองว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัว choice สุดท้ายก่อนที่ลูกค้ากลุ่มเนี่ยจะหลุดไปที่ตัวการกู้นอกระบบตรงนี้ก็เป็นทางผมก็มองว่าเราก็ยินดีที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนฟันเฟืองตัวหนึ่งที่ทำให้การภาคการเงินของรายย่อยเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้สำหรับพอร์ตสินเชื่อเราพอร์ตเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณเกือบ 100% เนี่ยอยู่ภายในโดยใช้ที่ดินเป็นหลักประกัน ก็จะมี2แบบมีทั้งการจำนองแล้วก็การซึ่งโอเคโดยรวมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการที่เราเนี่ยสามารถที่จะคุมตัวพอร์ตได้นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยของเฟสของเพื่อนแท้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ผ่านพ้นเรื่องของ Economy of Scale ไปแล้วนอกจากเรื่องของการเติบโตที่เราทำได้ประมาณ 40% แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะบริหารเรื่องของตัวความเสี่ยงได้ค่อนข้างดี ซึ่งตัว NPL เราในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในกรอบประมาณ 3.6% ซึ่งจริงๆ target ของทางเพื่อนแท้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 อาจจะมีการเป็นกรอบมานิดหน่อยแต่ว่าในปีนี้เราก็มองว่าก็คือจะสามารถที่จะคุมให้อยู่ในกรอบได้สำหรับผลดำเนินการที่ผ่านมาในปี 2567 ตัวพอร์ตสินเชื่อเราเติบโตประมาณ 40% นะจบที่ประมาณ 685 ล้านตัวรายได้เราก็คือเติบโตประมาณ 120% เริ่มจาก 12 ล้านนะครับไปจบที่ประมาณ 25 ล้านนะโดยที่เราสามารถที่จะตัวคุม NPL ของเรานะครับอยู่ที่ประมาณ 3.6% ได้สำหรับปีนี้ตัวหุ้นกู้ชุดนี้ที่เราออกประมาณ 180 ล้านนะเราก็จะมีเงินบางส่วนไป roll over หุ้นกู้ที่จะถึงประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนะอีก 40 ล้าน เราก็จะเอาไว้ใช้ในการขยายสินเชื่อรายใหม่ของเรา โมเดลในการขยายสินเชื่อของปีนี้เราก็ยังเน้นไปที่การปล่อยสินเชื่อแบบที่ดินเป็นหลัก ก็คือจะเน้นการจำนำแล้วก็การจำนองเป็นหลัก อาจจะมีการเปิดสาขาหรือขออนุญาตเพิ่มเติมในรายจังหวัดสำหรับปีนี้นะเราก็วางแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มเติมนะเช่นจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็อาจจะมีไปที่สกลนครพิษณุโลก เรามองว่า target ของ 3 จังหวัดเนี่ยเรามีกลุ่มลูกค้าที่แบบเรามีการเก็บ Data เอาไว้แล้ว ซึ่งเวลาเราเปิดสาขาโมเดลของเพื่อนแท้ก็คือเปิดสาขาปุ๊บอะเราต้องการที่จะมีลูกค้าทันทีสำหรับในปีนี้เราก็วางแผนให้ตัวพอร์ตสินเชื่อเราโตไปที่ระดับ 1,000 ล้านบาท โดยที่เรามี target ในการคุมตัว NPL ไม่เกิน 3.50% ซึ่งเราก็ขอบคุณนักลงทุนล่วงหน้านะผู้สนใจลงทุนหุ้นกู้เพื่อนแท้นะขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยครับที่ทำให้เพื่อนแท้เติบโตมาตั้งแต่การออกหุ้นกู้ชุดแรกแล้วก็ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ 4 แล้วสำหรับเงินลงทุนนะครับทางผู้บริหารทางกลุ่มเพื่อนแท้เนี่ยก็จะใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของเงินนะหวังว่าการจองซื้อนะครับวันที่ 8 9 10 เมษายนถ้าจองผ่านบริษัทหลักทรัพย์DAOL นะครับโกเบกหลักทรัพย์พายหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมสุริยาธรรมธีระ รองกรรมการผู้จัดการของทางบริษัท Asset Pro Management หรือ APM ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินสำหรับการออกหุ้นกู้ของทางบริษัทเพื่อนแท้แคปิตอลในครั้งนี้เนี่ยเราออกเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของทางผู้บริหารและก็กลุ่มกิจการ เราดูแลทางเพื่อนแท้แคปิตอลเนี่ยตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมาเนี่ยวันที่เราได้ดูแลกันเนี่ยวันนั้นเนี่ยทางกลุ่มกิจการเพิ่งมีพอร์ตลูกหนี้เพิ่งจะ 100 ล้านบาทรายได้เพิ่งจะ 20 ล้านบาท ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของทางผู้บริหาร โดยเฉพาะทางผู้บริหารหลักคือทางคุณวุฒิสิทธิ์เอาบริหารด้วย Data ด้วยระบบการควบคุม NPL เนี่ยทำให้อัตราการเติบโตของตัวลูกหนี้เงินให้สินเชื่อเนี่ยเฉลี่ย 4 ปีย้อนหลังเนี่ยปีละ 40%จากวันนั้นที่เราดูแลกันเนี่ยเพิ่งมีลูกหนี้ 100 ล้านสิ้นปี 2567 เนี่ยมียอดลูกหนี้เนี่ยทั้งหมด 686 ล้านบาทโดยประมาณ ถึงแม้ว่าการเติบโตที่จะฟังดูแล้วมีความน่าสนใจเนี่ยบริษัทยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะควบคุมอัตราหนี้เสียเนี่ยโดยมี NPL ในระดับ 3.5 บวกลบตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน เมื่อพอมาดูในเรื่องของตัวความสามารถทำกำไร มีการเติบโตของกำไรเฉลี่ยปีละ 80% ในขณะที่ year on year เฉพาะปี 67 เทียบ 66 เติบโต 120% ส่งผลให้ปี 2567 เนี่ยมีกำไรอยู่ที่ 25 ล้านบาทโดยประมาณ ซึ่งเติบโตจากระดับ 11 2 ล้านบาทในปี 2516 เนี่ยรวมถึงอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคืออัตราทำกำไรสุทธิเนี่ยจากเมื่อก่อนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 10%ในปี 67 Net Profit Margin ของบริษัทจำขึ้นมาอยู่ในระดับ 17%แล้ว แสดงว่าอะไร แสดงว่าเป็นสัญญาณของการข้ามจุด Fixed Cost แล้วก็เข้าสู่ตัว Optimal ของตัวกลุ่มกิจการที่เป็น Finance ในระดับ 30%น่าจะลุ้นในสำหรับเป้าหมายในปีนี้ที่บริษัทตั้งเป้าในการปล่อยลูกหนี้ที่ 1,000 ล้านบาท ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ ในขณะที่เมื่อเทียบกับตัวฟีเจอร์ของหุ้นกู้ในคราวนี้ การออกหุ้นกู้ในคราวนี้เนี่ยจำนวนไม่เกิน 180 ล้านบาท เป็นการออกหุ้นกู้อายุ 3 ปี 6 เดือน หรือ 3 ปีครึ่ง โดยการให้อัตราดอกเบี้ยที่จูงใจกับนักลงทุนที่ระดับ 7.5% ต่อปี โดยท่านนักลงทุนเนี่ยสบายใจได้นอกจากกิจการที่เติบโตแล้วมี cash flow ที่เสถียรภาพแล้วเนี่ยกิจการยังให้ของตัวหลักประกันด้วย โดยหลักประกันเนี่ยเป็นพอร์ตลูกหนี้เงินให้สินเชื่อ หรือที่ดินของกรรมการบริษัทเนี่ยไม่น้อยกว่า 1.15 เท่า แสดงว่าอะไร แสดงว่านักลงทุนเนี่ยทุนในกิจการที่มี cash flow เข้ามาทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยยังหลับสบายได้ด้วย นอกจากนั้นคือการให้หลักประกัน โดยหุ้นกู้ในชุดนี้เนี่ยขายในวันที่ 8 9 10 เมษายน และก็ออกหุ้นกู้ในวันที่ 11 เมษายน 2568 ถ้าทุนสามารถจองซื้อและใส่เงินไปเที่ยวสงกรานต์ได้อย่างสบายใจ ก็ดอกเบี้ยก็จะเริ่มรันและคำนวณให้ท่าน และเริ่มจ่ายทุกๆ 3 เดือนครับขอบคุณครับ